เพชรหิว เพชรก็เลยเอายำมากินเลย ยำอยู่ในตู้เย็นนี้ ยำหลานสาวทำมาให้กินนะ แต่ยังไม่กินเนาะ ทำให้แต่เมื่อ อื้อหือ อื้อหือ มากินเร็ว ใช่
คุณกระเทียมจ้า คุณกระเทียมมีสองเพจนะครับ มีหนึ่งเพจแล้วก็อีกหนึ่งโปรไฟล์
อร่อย มากินด้วยกันนะคะทุกคน
รายได้นะครับ ส่วนเพจก็เอา
เพชรกินง่ายๆ ค่ะพี่เพื่อนๆ อร่อย อื้อหือ
โปรไฟล์เราไปตอบคอมเมนต์ ไปทำคลิป แล้วก็ไปลงคลิป น่าจะได้เปรียบ แต่จะเสียเปรียบตรงที่ว่าเราเอาเพจนี้เข้ามา บางคน
ใช่ไหม อร่อย อื้อหือ
สวยว่าแบบไหนเนาะ แม่นบ่ ฟังอยู่บ่ ฟังอยู่บ่ โอ้ เราไปอาบน้ำอยู่บ่
อร่อย
เรื่อง สวัสดีเรื่องทักทายเนาะค่ะ อันก็พูดว่าอย่าง
ฝีมือหลานสาวทำให้อ้วน เมื่อก่อนหลานสาวไม่ได้เรียนค่ำๆ แต่ว่าช่วงนี้เพื่อนขึ้นเยอะ อร่อย อื้อหือ ทำงานหนักก็เลยหิว เข้าสวนด้วยค่ะทุกคน อื้อหือ อื้อหือ มากินเร็ว ใช่
ที่เขามา
DEMS หรือ
อืม
ฝากแม่เจียงว่าคิดถึงไปหาแม่เจียงแม่ ไปเพื่อนเนาะ แม่ก็ได้อะไรกินแล้วยังเนาะ
เพชรเอาเข้าไปทุกอัน
สามีคนสวยว่าแบบไหนเนาะ แม่นบ่ ฟังอยู่บ่ ฟังอยู่บ่ โอ้ เราไปอาบน้ำอยู่บ่
เหมือนอาจารย์บ้างนะ ทุกคนขา พูดถูก แต่ไม่ได้กดตอบคอมเมนต์สักที เวลาตอบ มีแต่ตอบตอนเย็นๆ
แบบไหน DEMS หรือ
อืม
ฝากแม่เจียงว่าคิดถึงไปหาแม่เจียงแม่
ไฟไม่ค่อยดีแล้วค่ะ ไฟที่บ้าน
เข้าไปที่ชื่อกระเทียม เอ้ย ไม่ ที่ชื่อจำเนียงครับ ตัว GUM นี่แหละ แล้วก็
เช้าแล้ว แต่ไม่ได้กินค่ะทุกคน ก็เลยหิว <laughs> หิวค่ะ ก็เพชรก็มีไข่ต้มค่ะ ไข่ต้มตั้งแต่เมื่อเช้า สามฟอง เหมือนอาจารย์บ้างนะ ทุกคนค่ะ พูดถูก แต่ไม่ได้กดตอบคอมเมนต์สักที เวลาตอบ มีแต่ตอบตอนเย็นๆ ค่ะ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ เพชรกินง่ายๆ เนาะ ไม่ยากนะเพชรน่ะ อร่อย
มีใครจิ้มไปที่หาเราแล้ว มันจิ้มปุ๊บ เขาก็จะไปดูคลิปของเรา แต่คลิป
เพื่อนเนาะ แม่พร ได้อะไรกินแล้วยังเนาะ
เพชรเอาเข้าไปทุกอัน
NEG เนี่ย ถ้าเกิดจำไม่ผิดเนาะ
จะไปเก็บชะอมอยู่นะ
ถ้าเกิดเราใช้เพจมาเปิดตา เราจะเสียเปรียบตรงนึงนะพี่ ทุกท่าน เราจะเสียเปรียบตรงนึง ถ้าเกิดโปรไฟล์เราไปตอบคอมเมนต์ ไปทำคลิป แล้วก็ไปลงคลิป น่าจะได้เปรียบ แต่จะเสียเปรียบตรงที่ว่าเราเอาเพจนี้เข้ามา บางคน
ใช่ไหม เนาะ แล้วก็มีผักค่ะทุกคน อ้วนแน่ๆ ค่ะทุกคนค่ะ หิวตลอดเลยช่วงนี้ หิวเนาะ อย่างก็ว่าล่ะ
พี่คนสวยว่าแบบไหนเนาะ เห็นบ่ ฟังอยู่บ่ ฟังอยู่บ่ โอ้ เราไปอาบน้ำอยู่บ่
อร่อย
ขนาด 4 โมงครึ่งเนาะ
อื้อหือ
4 โมง 40 เนาะจ้ะ
มากินแล้ว
ว่าแบบไหน อีเมล
คนกระเทียมจ้า คนกระเทียมมีสองเพจนะครับ มีหนึ่งเพจแล้วก็อีกหนึ่งโปรไฟล์
อร่อย มากินด้วยกันนะคะทุกคน
สร้างรายได้นะครับ ส่วนเพจก็เอา
เพชรกินง่ายๆ ค่ะพี่เพื่อนๆ มากินดู
ว่าเสียบหูฟังอยู่ค่ะ ทำตามหน้าที่อยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะที่ว่า
อร่อย โอเคนะ 4 นาทีแล้ว เช้าแล้ว แต่ไม่ได้กินค่ะทุกคน ก็เลยหิว <laughs> หิวค่ะ ก็เพชรก็มีไข่ต้มค่ะ ไข่ต้มตั้งแต่เมื่อเช้า สามฟอง
พี่คนสวยว่าแบบไหนเนาะ เห็นบ่ ฟังอยู่บ่ ฟังอยู่บ่ โอ้ เราไปอาบน้ำอยู่บ่
เนาะ แล้วก็มีผักค่ะทุกคน อ้วนแน่ๆ ค่ะทุกคนค่ะ หิวตลอดเลยช่วงนี้ หิวเนาะ อย่างก็ว่าล่ะ
ดูในเพจของเรา เราก็จะไม่มีรายได้ มันจะเสียเปรียบตัวหนึ่ง แต่มันก็จะได้เปรียบตัวหนึ่งเนาะ ได้เปรียบตัวหนึ่งก็คือเราเอา
เพื่อนเนาะ แม่พร ได้อะไรกินแล้วยังเนาะ
เพชรเอาเข้าไปทุกอัน
ดูในเพจของเรา เราก็จะไม่มีรายได้ มันจะเสียเปรียบตัวหนึ่ง แต่มันก็จะได้เปรียบตัวหนึ่งเนาะ ได้เปรียบตัวหนึ่งก็คือเราเอา
มาอยู่ด้วยใช่ไหม ไม่ค่อยกินข้าว ไม่ค่อยกินข้าว แต่ช่วงนี้นางต้องบังคับนะ นางบังคับให้เรากิน เพื่อนขา พี่ๆ น้องๆ ขา เพชรกินง่ายๆ เนาะ ไม่ยากนะเพชรน่ะ อร่อย ฝีมือหลานสาวทำให้อ้วน เมื่อก่อนหลานสาวไม่ได้
มีใครจิ้มไปที่หาเราแล้ว มันจิ้มปุ๊บ เขาก็จะไปดูคลิปของเรา แต่คลิปที่คุณกระเทียมจ้า คุณกระเทียมมีสองเพจนะครับ มีหนึ่งเพจแล้วก็อีกหนึ่งโปรไฟล์
อร่อย มากินด้วยกันนะคะทุกคน
สร้างรายได้นะครับ ส่วนเพจก็เอา
เพชรกินง่ายๆ ค่ะพี่เพื่อนๆ
ที่เขามา
DEMS หรือ S7 ฝากแม่เจียงว่าคิดถึงไปหาแม่เจียงแน่
มากินแล้ว ไฟไม่ค่อยดีแล้วค่ะ ไฟที่บ้าน
เข้าไปที่ชื่อกระเทียม เอ้ย ไม่ ที่ชื่อจำเนียงครับ ตัว GUM นี่แหละ แล้วก็
ฝีมือหลานสาวทำให้อ้วน เมื่อก่อนหลานสาวไม่ได้
มีใครจิ้มไปที่หาเราแล้ว มันจิ้มปุ๊บ เขาก็จะไปดูคลิปของเรา แต่คลิป
เพชรหิว เพชรก็เลยเอายำมากินเลย ยำอยู่ในตู้เย็นนี้ ยำหลานสาวทำมาให้กินนะ แต่ยังไม่กินเนาะ ทำให้แต่ไม่ เหมือนอาจารย์ว่านะ ทุกคนค่ะ พูดถูก แต่ไม่ได้กดตอบคอมเมนต์สักที เวลาตอบ มีแต่ตอบตอนเย็นๆ อร่อย
คุณกระเทียมจ้า คุณกระเทียมมีสองเพจนะครับ มีหนึ่งเพจแล้วก็อีกหนึ่งโปรไฟล์
อร่อย มากินด้วยกันนะคะทุกคน
สร้างรายได้นะครับ ส่วนเพจก็เอา
เพชรกินง่ายๆ ค่ะพี่เพื่อนๆ เอาเข้าไปทุกอัน แบบนี้
มีใครจิ้มไปที่หาเราแล้ว มันจิ้มปุ๊บ เขาก็จะไปดูคลิปของเรา แต่คลิป
เพชรหิว เพชรก็เลยเอายำมากินเลย ยำอยู่ในตู้เย็นนี้ ยำหลานสาวทำมาให้กินนะ แต่ยังไม่กินเนาะ ทำให้แต่ไม่
โปรไฟล์เราไปตอบคอมเมนต์ ไปทำคลิป แล้วก็ไปลงคลิปนั่นจะได้เปรียบ แต่จะเสียเปรียบตรงที่ว่าเราเอาเพจนี้เข้ามา บางคน
ใช่ไหม มากินดู
ว่าเสียบหูฟังอยู่ค่ะ ทำตามหน้าที่อยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะที่ว่า
อร่อย โอเคนะ 4 นาทีแล้ว
สามีคนสวยว่าแบบไหนเนาะ เห็นบ่ ฟังอยู่บ่ ฟังอยู่บ่ โอ้ เราไปอาบน้ำอยู่บ่
เย็นค่ำๆ แต่ว่าช่วงนี้เพื่อนขึ้นเยอะ เพชรหิว เพชรก็เลยเอายำมากินเลย ยำอยู่ในตู้เย็นนี้ ยำหลานสาวทำมาให้กินนะ แต่ยังไม่กินเนาะ ทำให้แต่ไม่ ทำงานหนักก็เลยหิว เข้าสวนด้วยค่ะทุกคน
ก็ทักทาย
เพื่อนเนาะ แม่พร ได้อะไรกินแล้วยังเนาะ
เพชรเอาเข้าไปทุกอัน ครูอ่าน ครูอ่านด้วยนะคะทุกคน วันนี้ไปเหมือนอาจารย์ว่านะ ทุกคนขา พูดถูก แต่ไม่ได้กดตอบคอมเมนต์สักที เวลาตอบ มีแต่ตอบตอนเย็นๆ มากินแล้ว เย็นค่ำๆ แต่ว่าช่วงนี้เพื่อนขึ้นเยอะ เย็นค่ำๆ แต่ว่าช่วงนี้เพื่อนขึ้นเยอะ <laughs> มากินดู อร่อย โอเคนะ 4 นาทีแล้ว มากินแล้ว